น้องครับ ห่ออาหารที่เหลือให้หน่อยครับ
คุณก็จะห่ออาหารกลับเลยเหรอ ไม่รู้สึกอายคนอื่นบ้างเหรอคะ
อิ่มยังครับ
อิ่มแล้วค่ะ อาหารร้านนี้อร่อยดีนะคะ
งั้น ผมเช็คบิลเลยนะครับ
ค่ะ
น้อง
เสิร์ฟอาหารแค่นี้ยังเสิร์ฟผิดโต๊ะ แกทำอะไรเป็นมั่ง ค่าอาหารมื้อนี้ ฉันจะหักจากเงินเดือนแก
หนูขอโทษค่ะผู้จัดการ
น้องครับ ห่ออาหารที่เหลือให้หน่อยครับ
ค่ะ นี่ เรากินข้าวด้วยกันครั้งแรก คุณก็จะห่ออาหารกลับเลยเหรอ ไม่รู้สึกอายคนอื่นบ้างเหรอคะ
อายทำไมครับ ห่อกลับบ้านมันเป็นเรื่องปกติ กินไม่หมดแล้วทิ้ง มันน่าเสียดายครับ ที่จริง ผมเป็นคนขี้งกมากเลยนะครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่ฉันดูแล้วเนี่ย คุณไม่เหมือนเลยนะคะ
แล้ว นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องเป็นยังไงครับ ไปครับ
ค่ะ
คุณคะ เงินของคุณค่ะ
ให้น้องครับ ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
นี่รถคุณเหรอคะ
ครับ ไม่เหมือนหรอครับ
แล้วชุดคนส่งอาหารนี่ก็ของคุณเหรอคะ
ทำไม น้ำเสียงนี้ คุณไม่ชอบคนส่งอาหารนะครับ
เปล่าละค่ะ ฉันก็แค่แปลกใจ คนส่งอาหารจะซื้อรถแบบนี้ได้ยังไง
คนเราก็ต้องมีการพัฒนาครับ ผมก็แค่ โชคดีกว่าคนอื่นนิดหน่อย
ฉันว่าคุณไม่ได้โชคดีกว่าคนอื่นอย่างเดียว แต่คุณเก่งมากด้วย รถคันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วคะ
ปีกว่าๆแล้วครับ
โอ้ คุณนี่น่านับถือมากเลยนะ อันที่จริงเมื่อกี้ฉันก็อยากจะห่ออาหารที่เหลือกลับบ้าน แต่ฉันไม่กล้า เพราะว่าอายคนอื่น แต่คุณกลับไม่แคร์สายตาคนอื่นเลย
งั้นเรา ก็มีทัศนคติแล้วก็นิสัยคล้ายๆกัน นี่คุณทำงานอะไรครับ
อ๋อ ฉันเปิดบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเองอะค่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่นาน
จริงเหรอครับ คุณนี่เก่งไม่เบาเลยนะ ผมมองคนไม่ผิดจริงๆ อันที่จริงเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ผมเอาไว้ถ่ายทำละครของบริษัทผมเอง ผมทำละครสั้นมา ประมาณ1 ปีแล้ว มีผู้ติดตามล้านกว่าคน
โห ล้านกว่าคน เก่งมากเลยนะ ฉันก็ทำละครสั้นเหมือนกันค่ะ มีผู้ติดตามนิดหน่อย เราต่างก็มองคนไม่ผิด
ผมว่าวันนี้ ผมเจอรักแท้แล้ว คุณว่าไหม ความสุขที่จริงมันง่ายมาก ขอแค่คนที่เรารักมีเราอยู่ในใจ แล้วใจเราก็มีคนที่เรารักอยู่ สวัสดีครับ
เข้าเรื่องเลยนะ คุณมีรถไหม
ตอนนี้ผมขับ Audi R8
แล้ว บ้านล่ะ
มีบ้านเดี่ยวที่สาทรหนึ่งหลัง
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ประมาณ10 ล้าน
งั้น ฉันว่า คุณไปเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณหรอก